คนคือบ่มีคนดีพี่น้อง
อืม
โคกคือสว่าง
ได้เห็ดเนาะ เอาสิจิ้มเอาเนาะ นี่คือเห็ดปวกตะอับอันนี้ เอาใส่มีดจิ้มเอา อืม เอาก็สิจิ้มเอาก่อนเนาะ อันนี้มันมันหลอกหาเห็ดปวกพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักดอก แต่นี่นั่น คือโอ้ยมันแดงสมโอ้ยมันแดงสมครบ นี่คือเห็ดปวกตาอับเนาะ อืมแบบโคนมัน เป็นจุ่มๆเลยเนาะ เรานำกันต่อพี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้อง อันนี้ไข่เห็ดละโงกเนาะ บัง เอาใหม่ให้พี่น้องเห็นใกล้ๆนะ เห็นใกล้ๆแล้วเนาะพี่น้องเห็นจนหอดแมงขี้กระสาบ ยิ้มอ่ะ เห็ดละโงกพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องไข่หนึ่ง เห็ดละโงกนะ ได้สองไข่ไปนี่ อืม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพียงแพงทุกทุกท่าน มื้อนี้ก็เอาโทรศัพท์บ่าวไว้มาอีกแล้วพี่น้อง สิพามาเลาะโคกเลาะป่ามาเลาะหาเห็ดเนาะ หอนเหือแตกเหือแตกอ่ะ มันกระบกหล่น มันกระบกหลายหลายดกดกนะ บ่ได้ถืองัวขึ้นมานำเนาะพี่น้อง มากินหมากกระบกเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหมากกระบก หมากกระบกพี่น้อง ดกดก
ยัง
มันกระบก
อ่ากระวก
หลุ่นก้อง
หล่นเนาะ
นี่มึงทาลักกี้
อ่าเดี๋ยวงูเขาจะเอามาเขาจะอ้อมลวดนะสบายดีพี่น้องฮ้อนโอ้
มาเราหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคือมีมันแดงไผ่อะ
มากินหมากอังกระบงนะ
มันกระบกหล่นก้องเนี่ยพากันมันหล่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับท่านออกลายส่วนดอกเลิกบ่ได้ว่าจะได้เฮ็ดปวกก็ยังบ่ได้เนาะ
กำลังเหิน กำลังเหินมันหน่วยบ่ใหญ่คือมัน
มากอกเหลื่อมกับหล่นกองอยู่นะ
มันยังบ่ใหญ่เนาะ
มันกระบกเทาบ่แม่นมันบ่ใหญ่
แน่เนาะ
มันเผาละหมางมันน้อยซีมมึงด้วย
มันฝาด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 หวานหวาน
ออกหวานหวาน
อีหยังไผอันนั้นอีเป่า
อืม
โอ้ยสักดีดักดีเป่าเป่าเป่าไปเกลือเอาอีหยังอันนั้นน่ะ
เกือเอาแนวตายไปอะแนวเน่าไปอะเขามาถิ่มมาหัน
จ้า คือเกลือเอาค่ะเกลือเอาแน่เลย
เป้าเป้าเป้า
มาเด้อเออดอกแห้งอีหลีเนาะ
อาจจะเห็นอีหยังเน่าอยู่นะฮะก็เลยเกือกเอา
มาเป่าไปเกลือเอาอีหยังอืม
โมมีโมมีเว้นติดหลังมาเลย
<laughs> เกือกเอาขี่เอาจังมาเป่าเออฮะ
นี่พี่น้องได้อีกแล้วใช่ได้ดอกเดียววะเห็ดละโงกเนาะโอ้บางๆเนี่ยพามาเลาะป่าพี่น้องเลยกาแถวบนนี้เขาเคยมาเลี้ยงงัวเนาะอยู่แถวไหนเนาะมีหญ้าอยู่พี่น้องแม่นงัวคนบ้านขึ้นมาหอดเนาะแนมหาเห็ดกามาโคกเนาะพี่น้องกับสาวลาวนี่นี่ไปเบิ่งทางหน้ากันเนาะว่าเห็นเห็ดหรือเปล่าเนาะเห็นบ่ปีกายนี่เขามาเห็ดหาเห็ดเพาะแถวนี้กินเห็ดพี่น้องเอ้ยกินเห็ดสั่นเยี่ยมเลยเนาะ
เธอเป็นผู้
กินเห็ดเป็นอาหาร ได้เห็ดตาบอีกหลายบ่ได้เห็ดตาบพี่น้องอืมบอกกับสาวลาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นชวนเอาเห็ดปวกไปน้อยมีแต่ยุงเลยพี่น้องนี่นะแตกเผาๆอยู่อุ๊บเอามาโผล่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยโผล่เห็ดปวกบนเขาเจ้าเก็บวานนี่เนาะเนาะโอ้ยความมันน้อยเนาะจนมาเป็นดอกเขาจะเอาเมื่อวานนี่โอ้แล้วเมื่อนี้มันก็เลยหากระพ้นขึ้นอีกนะโอ้โอ้หมดงามหมดงามมีหมดงามหลายๆพี่น้องเราก็จะเอามีดจิ้มเอาโอ้ยหมดงามหมดงามเอ้ยจ้องมากัดข่อยนอบัดนี้คือบ่ไปนำกัดคนที่เขามากลนหัวโพ้นจ้ะเนาะ <laughs> มันสินำกัดได้บ่ละมันก็ต้องกัดคนที่กำลังเอาเฮ็ดอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องบ่ต้องกลนนะไปเด้เก็บเฮ็ดต้องใส่เก็บวันนี่สั่นกับมือคืนนี่ก็คักโลดแน่นะกำลังจูมนะ โอ้ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องคิดฮอดตอนเฮามาเลี้ยงงัวเนาะตอนเฮามาเลี้ยงงัวเฮาก็สิได้เก็บเห็ดปวกไปนำเนาะพี่น้องเห็ดปวกออกตอนนี้สาวลาวมันกำลังนั่งเก็บเห็ดปวกกันเนาะอีเนาะเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกอืมฮะเอาเห็ดปวกพี่น้องเขาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะเก็บก่อนบัดนี้หลายตีเฮ็ดนะเฮ็ดปวกกันน้อยนะบ่เฮ็ดเฮ็ดปวกกันน้อยน่ะหลายบ่บานแล้ว
นี่เก็บยัง
เก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวก
ไอ้เนี่ยปวดใหญ่นี่
ปวกโคกนี่แหละสาวลาวมันมาแล้วพี่น้อง
ไหนมาดู หน่อยสิ
<laughs> เว้ยอันเขาจะเอาเอาแหละเด้อนะบอลเขาจะเอาเก็บ
อันนี้
มันก็เลยลามออกมาเนาะเอาเป็นอีหยังบาด
ตายตายตายโอ้เจ็บดิ
เผาแห้ง
เฮ้ยพี่น้องเลย
เผาแห้ง
พามาเบิ่งเห็ดปวกนี่แม่น้องวี
อ้าที่จะมางาม
เธอบอกโอ้สะโพกจังหินเทียมนะเขาขี่นะอันนี้ว่ะ
อืมมันสิอันนี้นะมันหัก
ได้เก็บจะจุ่ม
หักก็เก็บสองจุ่ม
อืมอันนี้หัวโคนน่ะดิ
อันแล้วเออเขาเจ้าเก็บ
อืม
ฮอดบ่มีฮอดดอกเขาเจะเก็บนะ
เป็นอะไร
อ้าวเห็นตะกาน
อืม
ได้ไข่เห็ดละโงกอีกแล้วเห็ดละโงกกำลังเริ่มออกเนาะพี่น้องเฮายังบ่ได้เป็นดอกเลยเนาะมื้อนี้ได้แต่ไข่